สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้ในเกม Pokemon Trading Card Game Pocket นะครับผม และในวันนี้นะครับเราจะมารีวิว deck Lizadon กับกาโอกาเอ็นครับทุกคน อันนี้นะครับจะเป็น list deck ของแชมป์ในศึกของ Fox อี เอ็กซ์ Weekly ครับครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ ผมก็มองว่า deck เนี้ยเป็น deck ที่เก่งมากๆเลยครับเพื่อนๆ ผมสามารถทำได้สูงสุดก็คือ ห้า win streak นะครับผม แต่ว่าในคลิปนี้จะมีทั้งหมด สี่ win นะครับทุกคนแบบว่า เอ่อ win แรกนะครับที่ผมตัดออกไปเนื่องจากว่าอันนี้นะไฟล์นะสะดุดนะครับผมก็เลยว่าเอาออกไปดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็จะเหลือ สี่ win นะครับผม อ่าครับเดี๋ยวไงเราดูเอฟเฟกต์แต่ละใบกันเลยนะครับเขาได้ใส่ฮิโตะคาเงะนะครับแบบใหม่กับแบบเก่ามาอย่างละหนึ่งนะครับผมแบบใหม่แปะหนึ่งตียี่สิบครับแบบเก่าแปะหนึ่งตีสามสิบเมื่อตีเสร็จต้องดิสเอจี้ไฟออกหนึ่งจี้นะครับผมสาเหตุที่เขาใส่ตัวนี้มาผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะเพื่อนเผื่อว่าเขาเจอ deck บีเดิลที่กลายเป็นร่างเป็น spear เนาะอ่าเขาก็แปะหนึ่งตีไปในช่วงต้นเกมตัวบีเดิลตายเลยนะครับถ้าไม่มีโปเกมอนทูสวมใส่ผมมองว่าสู้กลับมาได้ยากมากๆเลยครับเพื่อนๆ อ่าครับถ้าแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนถ้าเขานะครับได้ตีตัวคอยคิงหรือว่าตัวโยวาชินะครับก็สามารถตี one hit ตายนะเพราะว่า deck เนี้ยเขาก็ใส่ตัวซาบีน่าอยู่แล้วนะครับผม อ่าครับแล้วก็อันนี้ครับตัวเนียบีนะครับผมเขาได้ใส่มาหนึ่งใบนะครับผมแปะหนึ่งตีสามสิบครับเมื่อตีเสร็จจะทำ damage ตัวเองสิบนะครับผม แล้วก็ลิซาโดเขาได้ใส่มาใบเดียวนะครับเป็นแบบใหม่แปะสองตีสี่สิบครับทุกคน อ่าแล้วก็ลิซาดอนนะครับเมื่อแปะหนึ่งไปแล้วนะครับตีไปนะจะดึงไอจี้ไฟจากที่โซน สาม จี้นะมาแปะที่ตัวเขานะครับแล้วเมื่อ turn หน้าใช่ไหมครับเราแปะเพิ่มอีกหนึ่งจี้กลายเป็นห้าจี้ตีไปหนึ่งร้อยห้าสิบได้เลยครับผม อ่าครับแล้วก็ในส่วนของตัวกาโอกาเอ็นนะครับแปะหนึ่งนะครับตีสามสิบครับทุกคนเมื่อตีแล้วฝั่งตรงข้ามจะติด burn นะครับอ่าเมื่อเราผ่าน turn ปุ๊บนะครับเมื่อเราตีเสร็จเนาะผ่าน turn เขาก็โดนอีกยี่สิบ damage จาก burn นะครับเท่ากับเราทำ damage ได้ห้าสิบเลยนะครับทุกคนและเมื่อเข้าไป turn ของเขานะครับผมถ้าเขาไม่ยอม retreat หรือว่าใช้การ์ดคุณจอยรักษาอะไรแบบนี้นะครับอ่าเขาก็จะเมื่อเขาผ่าน turn เนาะอ่าเขาก็จะติดเนี่ยครับ burn ยี่สิบไปนะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ถอยว่าตัวนั้นอาจจะเป็น อี เอ็กซ์ ตัวหลักเขาอาจจะแบบแปะตีสู้ลุยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เขาก็ได้ใส่ตัวไปบอลเสิร์ฟไปสองนะครับ Rare Candy สองแล้วก็ออคิดจวดสองนะครับหกใบนี้ผมว่ามองว่าเป็นสามัญของ deck นี้เลยนะครับผม แล้วเขาก็ได้ใส่ตัวนี้ครับ Red Card มาหนึ่งใบครับมาตัดไม้ตัดมือฝ่ายตรงข้ามผมก็ถือว่าดีนะบางทีตัดแล้วเราชนะได้ง่ายๆเลยเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของโปเกมอนคอมมูก็ใส่มาหนึ่งนะครับไว้เผื่อหาตัวร่างที่ต้องการเนาะ อ่าครับแล้วก็อันนี้ได้ใส่ตัวเจงเคปมาหนึ่งผมก็ถือว่าดีนะครับจะใส่ให้ตัวกาโอกาเอ็นหรือว่าลิซาดอนก็ได้นะครับเพื่อขยาย Max เอช พี ไปนะครับทุกคนมันก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะ อ่าแล้วก็มีเลสนะครับมาหนึ่งใบเผื่อปิด damage นะครับ เพราะว่าลิซาดอนเราก็ตีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะส่วนกาโอเอ็นตี หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าเกิดมีเลสไปช่วยเนี่ยผมมองว่าปิด อี เอ็กซ์ ได้หลายตัวมากๆเลยนะครับผม อันนี้เขาได้ใส่นะครับในตัวของลิเลียนะครับมาสองใบครับลิเลียบอกว่าสามารถใช้การ์ดนี้ heal โปเกมอน stage สองนะครับได้ หกสิบ นะครับผม stage สองก็คือร่างสามเนาะก็สามารถ heal ในส่วนของกาโอกาเอ็นแล้วก็ลิซาดอนด้วยนะครับ แต่ว่าในการ heal กาโอกาเอ็นต้องระวังนิดนึงนะทุกคน ผมว่าเคยพลาดเหมือนกันนะ <laughs> บางทีถ้าเรา heal ไปแล้วเนี่ยเออบางทีแบบว่าเลือดของเราครับอาจจะกลับมาเต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้นะ <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังกันนะ ต้องบวกลบหน่อยนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วครับ ก็ใบสุดท้ายเนาะก็จะเป็นตัวไอโอโนะนะครับ ไว้รีมือหาการ์ดที่ต้องการครับทุกคน บางทีเงี้ยเออถ้าเรารู้แล้วถ้าเราชนะได้ต้องมีกาโอกาเอ็นหรือว่าเราต้องชนะได้ด้วยด้วยมี Lizadon นี้ครับ อ่าเราก็ใช้ตัวไอโอโนะหาได้เลยนะครับผม จากที่ผมได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ ผมมองว่า deck เนี้ยเป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็การเล่นมันก็ยืดหยุ่นเหมือนกันนะ ยืดหยุ่นแล้วก็เล่นได้มีความหลากหลายในส่วนว่าเออตอนนี้เราอาจจะ Lizadon เล่น ตอนนี้จะเอาเนียบีเล่นเล่นแบบนี้ได้อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ยืดหยุ่นระดับหนึ่งครับทุกคน ผมมองว่าควรเอา Lizadon นะขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า Lizadon ขึ้นก่อนอ่ะ ผมมองว่าโอกาสที่เราชนะมันจะเยอะกว่านะครับผม แล้วก็ในการที่เรานะครับเล่นคนแรกเนาะอืมผมก็มองว่าควรเอา Lizadon ขึ้นไปก่อน เพราะว่าตัวนี้มันต้องแปะจริงๆคือ สาม จี้ไงอืมกับโอกาเอ็นเนี่ยมันจะช้าจากเราแปะจี้ แต่ว่าถ้าเรา take ไอจี้กับ Lizadon ไปก่อน เอา Lizadon ไปตีก่อนแล้วนะครับ แล้วค่อยๆแปะตัวกาโอกาเอ็นนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นมาตอนหลังอ่ะ ผมว่าแบบเนี้ยน่าจะ work กว่านะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไงเราไปดูในแมตช์กันเลยนะครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย ได้ก้อยนะครับผม ไปฮะ โอ้โห เจอน้ำเลยเหรอ มานับปี้ตัวแรกก็ได้นะ โอ้ คาบิกอนเหรอฮะ อืม ก็ยิงมันเลยดิ อย่างนี้ อืม โอ้ถ้าเราได้ตัวนี้ไวนะ ชนะแน่ จริงๆ โอ้โห ต้องมาแล้วจริงต้องมาแล้วอ่ะ ต้องมาแล้วอ่ะ ลงฮิตโตะไปก่อนตัวหนึ่ง เสียวโดนมามากเลย อ่า ตาหน้ามาแล้วครับทุกคน ถ้าเราโดนยิงปุ้งปุ้งไม่เป็นไรเนาะ ยังได้อยู่ ถล่มให้หมดฮะ ช็อตนี้ ได้แน่นอน โอเค เราบาดเจ็บไปด้วยครับนิดหน่อย อืม พรึบ พรึบ เอ่อ ผมใช้แร่เลยนะครับ คุณสมศรีบอกดูดีเลยเหรอ ใจไม่รู้จะทำยังไงเลยวะตอนเนี้ย เขาตีได้หนึ่งร้อยนะ ถ้าเกิดเขามีไอ้เจ้า เออแบรี่นะฮะ โอเคติดเบิร์นต่อ โอเคฮะ โอเค อืม ไม่กล้าอีโวลิซาโดครับ กลัว เอาตรงๆเลยกลัวจริง กลัวโดนซาบีน่าครับ ถอยไม่ได้อะ กลายเป็นเกมยื้อจี้เขาจะมาเก๊กโคงอาจจะได้ อืม คุณดลพัฒน์สวัสดีครับ เดือนนี้ผมหลุดพ้นเรียบร้อยแล้ว อ้าว แสดงว่าไอ้นี่แน่เลย ถ้าหลุดพ้นแล้วแสดงว่านี่ใช่ไหมครับ เอ่อ ขึ้นสู่มาสเตอร์บอลใช่ไหมครับผม ยินดีด้วยนะครับผม อ่า เราเป็นร้อยหกสิบใช่ปะ ร้อยหกสิบ เราโดนตีมาได้ก็ได้แค่ร้อยห้าสิบเนาะ ได้แค่ร้อยห้าสิบ อ่า แปะนี้ไว้ก่อน เอ้ย เดี๋ยว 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 ลืมตี <laughs> วีบิ๊ก เอ้ย ทะลึ่งมากเลยลืมตีได้ไงเนี่ย อ่าครับ ได้ร้อยห้าสิบแหละ โอ้ เฮ้ย งานเข้าแล้วถ้าเขามีเก๊กคุ้งอ่ะ สวยแล้วลืมนึกถึงข้อนี้เออใช่ อุ้ยไม่มีครับ โชคดีเออผมลืมไปเลยถ้าเขามีเก๊กโคงอ่ะผมจะทำยังไง ตอนนี้เราเจอกับพืชนะครับ ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับผม คุณพัฒน์บอกใช้กาคอมลำโดสไต่ยาวๆเลย อืม เด็กนี้นะครับ เด็กนี้ผมเห็นในไอ้นี้แล้ว ในทัวร์แล้วนะครับผม น่าสนใจนะฮะ ไม่ลงดีกว่า โดนซาบีน่าไปเขากลายเป็นไม่ตายฮะ เอางี้ดีกว่า เอ้ย เอาเหมียวเหรอ แปะเหมียวแน่เลย โอ้โห <laughs> ยังไงเขาก็ไม่ตาย โอ้ว้าว เอาเลยนะครับผม ผมลงเลย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเหมียวซาคราด้ามาพอดี แต่ผมก็คิดนะบางทีเขาอาจจะไอ้นี่ก็ได้นะครับผมใช้เขาเรียกอะไรนะ rare candy แล้วก็อีโวร่างสามมาแล้วทอยเหรียญเลยทุกคน แต่ผมก็จะเหลืออยู่สิบไงเขาเล่นอย่างนั้นเนาะไอโอโนะนะครับผมก็โอเคนะ ว้าว โอ้โห คุณพงศกรบอกรูปฮัสกี้นี่ใช้โปรแกรมอะไรเหรอครับ ชอบที่มันขยับหูแล้วเวลาตกใจทำเหมือนหมาจริงเลย <laughs> โอ้โห โอเค โอเค ก็อันนี้นะครับใช้โปรแกรมของ เดี๋ยวผมขออ่านชื่อแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าผมแปะอันนี้ไปก่อนดีกว่า จำจำชื่อโปรแกรมไม่ได้ครับเขาเปลี่ยนชื่อมารอบหนึ่งทุกคน เอ่อ มันเป็นโปรแกรมใน Steam นะครับผม ชื่อว่า Animax นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะ Animax ครับผม อันนี้นะ เมื่อก่อนมันชื่ออีกชื่อหนึ่งนะ แล้วตอนหลังเขาเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะครับผม เสียตังค์เป็นรายเดือน อือฮึอ๋อมีเหมียวซาคาราด้านะครับผม เราตัวเท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบสูงสุดใช่ไหมโอ้ย <laughs> ร้องเลยฮะอย่างงี้ ฮิวไปมันช่วยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวไปมันช่วยไหมข้างหลังตีอะไรยี่สิบเหรอ เท่าไหร่อ่ะร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบเองเหรอครับ หาเลยแล้วกันเนาะ โอ้โหไอเวง โอเคครับ เหลือสิบครับผม อ่า สวยแล้วถอยได้ ไม่ถอย อุ้ย วัดใจฮะ วัดใจเลย <laughs> ถ้ามันถอยได้หัวสองนะ <laughs> เอ้ย เอายังไงดี เออเลสไม่มีผลแล้วนะฮะ Rare Candy ยังไม่ควรใช้ตอนนี้ไหมผมว่า Rare Candy ตีไป ไอเนี้ยอัดเราน่วมเลยนะ ผมใช้ Rare ผมตีผมโดนเท่าไหร่เนี่ยร้อยสามสิบ ผมเหลือห้าสิบ เฮ้ยผม Rare Candy ดีกว่า ดีดีกว่าดีกว่า ดีกว่า ดีกว่าจริง เชื่อผม Digimental Up Double Evolution เสียงคำรามอันกึกก้อง เปลวเพลิงสีแดงฉาน Lizadon เผื่อไอตัวนั้นมาด้วยนะฮะ ขอ take หน่อยฮะ ผมมีฮิวอะผมคิดว่ามันดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูว่าผมตัดสินใจถูกหรือผิดนะ ผมก็กลัวเขาทอยได้หัวสองเหมือนกันทุกคน ตีมาเลยนะ ฮิวสวนไป เออ คิดว่าดีกว่านะ คิดว่าตัดสินใจถูกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถูกหรือผิด อ่า คุณมงคลบอกขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับผม แต่เดือนขึ้นยากจังนึกว่าเริ่มอันต้าสามจะไปง่ายสิ ผมว่าแต่ละคนฝีมือแต่ละทุกคนเลยนะ ที่เล่นเกมนี้มาก็คือจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ ผมมองว่ายิ่งเกมนี้เปิดยิ่งนานเท่าไหร่ ทุกคนก็จะเก่งขึ้นไปเท่านั้นน่ะ จริงๆนะ เออ มันก็เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ยาก อุ๊ยนี่ไงทุกคน ถ้าผมปล่อยให้เขาตีฮิโตะคาเงะผมนะ ฮิโตะผมตายแล้ว นี่คือผมคิดถูกนะครับผม โอ้โห เขายอมเลยมั้ง โอเค โอ้โห เก้าร้อยสามสิบเจ็ดแล้ว สุดยอดเลยครับผม เฮ้ยเก่งนะเนี่ย อยู่ top ห้า ถ้าเกิน top ห้าพันก็ได้เออเงินใช่ไหม ได้กรอบเงินเลยนะ ผมว่าผมมันน่าจะได้แค่ไอ้นี่แหละมาสเตอร์บอลเหลือต้องไปไต่ให้เก่งกับพี่ <laughs> เก่งรอบที่แล้วว่าไต่ไม่ไหวนะครับ อืม โอ้เนียบี ถ้าผมแปะตัวนี้ไป ไม่น่าดีเนาะ ผมแปะตัวนี้ดีกว่าทุกคน ปลอดภัยกว่าเยอะเลย อ่ะ เอางี้ เล่นงี้ดีกว่า เล่นงี้ ตาหน้าค่อย take energy นะฮะ คือเขาเขาไม่น่าใส่ X Speed ในความคิดผม แต่บนมือเขาอาจจะมีแรมพาโดส นั่นไง มันมาแน่ไอแรมพาโดสเนาะ อ่ะเฮ้ย โดนเป็นร้อยเลยอ่ะ อืม ตุ้มมงมา อ่า รีดพวกนะครับผม อือหือ ว้าว ฮิโตะโอ้โหยเล่น Lizadon ก่อนเดียวมั้ง มีวิก เล่นแบบคนปกติเขาก่อนเดียวผมว่า Take Energy โอเค แต่หน้าแรมพาโดสน่าจะมา แต่แรมพาโดสเราตีตายอยู่นะ ตีตายอยู่ใช่ อืม เอาอันนี้ตีก่อนเหรอ หนึ่งร้อยฮะ เหลือแปดสิบใช่ไหมครับผม ฮิลก่อนฮะ แรมพาโดสก็ตีตายอยู่ดี เอานี้ก่อน อืม ลงไปไหม ลงไปก็ได้นะ เราตีแรมพาโดสตายแต่ขึ้นอยู่ว่าแรมพาโดสของเขาจะใส่ตัวใจเคฟไหม ตัวนี้แรมพาโดสเขาใส่ใจเคฟกันนะทุกคน โอ้ย แม่งมีอีกตัว มีอีกตัวหนึ่ง ว่าแล้ว ว่าแล้ว เอานี่ดีกว่าจะได้บาดเจ็บด้วย เออ ตีมา โอเค มันมีข้อเสียแค่ข้อเดียวเลย อืม โปเกมอนใช้ไปแล้วเนาะ คุณ ดี อาร์ พี วาย นะครับผม patch นี้คุณ วีชอบ deck ไหนที่สุดเหรอครับ ผมยังไม่ลองครบทุก deck เลยนะ เลยยังยังอาจจะตอบไม่ได้นะครับผม ว่าว่าชอบ deck ไหนที่สุดนะครับ จากการเล่นเนาะ แต่ว่าถ้าจากการที่ขอบคุณการ subscribe ครับผม มันสามารถทำให้ตัวเองเก่งขึ้นมาได้อะคือผมมองว่าตัวแรกที่ควรเล่นเนี่ยไม่ไม่ควรจะใช่เนียบีนะ ควรจะเป็นตัวลิซาดอนมากกว่าที่ขึ้นไปก่อน แล้วก็ตัวเนียบีเนี่ยจะอยู่ข้างหลังเราคอยแปะจี้ให้เขาแล้วค่อยขึ้นมาตีทีหลัง คือลิซาดอนผมอาจจะเป็นตัวที่ผมชอบอยู่แล้วด้วย อืมแล้วก็การที่ลิซาดอนกลับมาเล่นใหม่ได้ผมก็ happy แล้วก็แถมมีตัวเนียบีที่เก่งมากๆมาช่วยเสริมอีกทัพหนึ่ง ผมก็เลยอาจจะทำให้ผมชอบ deck นี้มากๆตอนนี้นะ ผมลองเล่นโซกาเลโอแล้ว ผมก็ใช่ว่าผมไม่ชอบนะ ผมก็ชอบเหมือนกันนะ แต่ว่า step การเล่นมันอาจจะตายตัวไปนิดนึง อืมผมก็เลยแบบอาจจะความชอบอาจจะน้อยลงหน่อยอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าผมไม่ลงไปอ่ะมันจะ work มากหรือเปล่า ไม่ work แล้วเนี่ย ต้องลง ลงตัวนี้แล้วกันอ่ะ เพียงแค่ตัวเดียว ตอนหน้าเขาต้อง อีโว ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าไงผมเล่นครบแล้วผมจะมาบอกนะครับ คุณ ดี อาร์ พี วาย นะ เดี๋ยวผมจะบอกนะ อ้าว ตายเลยนี่หว่า <laughs> เอ้า ตายเลย เอ้ย เราโปเกมอนคอมมูได้นะฮะ จะเอาอะไรอ่ะ มันก็ต้องเอาฮิตโตะคาเงะเก็บอยู่แล้วนะครับผม ฮิตโตะเก็บลูก อ่ะ กาโอกาเอ็นขึ้นมา กาโอกาเอ็น <laughs> ลิซาดอน ไอเวง เฮ้ย ผมถอยได้นี่หว่า เอ้ย มันมีวิธีนี้อยู่นะฮะ ลิซาดอน ตีไปก่อนไม่เอา เดี๋ยวเขาตายไม่คุ้มกัน Take Energy เขาตีร้อยเราฮิวเหมือนตาที่แล้วเป๊ะเลย แล้วก็ลุ้นว่าแรมพาโดจะมาหรือเปล่า คุณธนพลนะครับ สวัสดีครับ จากอันต้าสองไปสามใช้อะไรดีครับผม คือตอนนี้ผมใจผมลองไต่มา ผมลองไต่มาแค่สองเด็กเองนะ <laughs> ถ้าถ้าให้ผมพูดผมว่า ผมว่าน่าจะควรจะเป็นลิซาดอนนะครับ ลิซาดอนกับตัว เอ่อ ตัวโซกาเลโอนะ แต่ผมมองว่าลิซาดอนเก่งกว่า คุณโมสคอนบอกว่า deck นี้จะแพ้หนักๆก็แค่นกเหลืองกับมือเน่า ใช่ ผมไปดูสถิติของยูซี่เดย์มานะ เออ คือ deck เนี้ยแพ้นกเหลืองค่อนข้างเยอะมากๆนะ ผมผมผมจำไม่ได้ว่ายูซี่เดย์หรือว่า Fox อี เอ็กซ์ นะ ผมผมผมไปดูแต่ผมคิดว่าน่าจะยูซิเดย์อืม แพ้นกเหลืองเยอะมาก โอเคครับเพื่อนๆเราก็สามารถทำได้สูงสุดก็คือห้า win streak นะครับผม แต่อาจจะมีช็อตที่ผมเล่นหลุดเล่นพลาดบ้างนิดหน่อยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ จากที่ผมลองเล่นมาผมก็ค่อนข้างชอบ deck นี้นะผมมองว่ามันเก่งนะครับผมเก่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่า deck ที่เราจะแพ้บ่อยๆน่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนกเหลืองเนาะนกเหลืองน่าจะแพ้บ่อย ส่วนตัวดาร์กไลกับเรน่าเนี่ยที่จริงก็ถ้าเกิดลิซาดอนเราขึ้นก่อนนะครับผมโอกาสแพ้ถ้าถามว่ามีไหม มันก็มีแต่ว่ามันอาจจะยากขึ้นทุกคนอืมผมว่าในการเจอดาร์กไลเราก็ได้เปรียบเหมือนกันนะครับผม โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ